วันนี้มีเด็กๆมาให้กำลังใจด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็คั่วให้มันดำประมาณนี้ค่ะทุก อันนี้เอกลักษณ์ของพริกกะเหรี่ยงเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ Memo ก็จะมาทำน้ำพริกกะเหรี่ยงดำค่ะ ซึ่งเราก็จะคั่วในกระทะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราทำเยอะมากๆเลย วันนี้มีเด็กๆมาให้กำลังใจด้วยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใช้น้ำพริกที่เป็นน้ำพริกแท้เลยค่ะ พริกกะเหรี่ยงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มาคั่วแบบนี้เลยนะคะ นี่ คั่วไฟอ่อนๆแบบนี้เลย ตอนนี้นะคะ เราก็คั่วให้มันดำประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่ อันนี้คือใกล้จะได้แล้วนะคะ หอมค่ะตอนนี้ แต่ว่าต้องระวังนะ อาจจะเข้าจมูก ต้องค่อยๆควบคุมไฟนะคะ ไม่ให้มันแรงเกินไป ให้มันใกล้เคียงกับอันแรก เฮ้ย แรกมีไหน เราใช้แบบสีประมาณนี้นะคะ นี่คั่วให้ได้ประมาณนี้เลย ให้เท่ากันเหมือนเดิม นะคะ ประมาณนี้ได้ละ โอ้ ต้องเอาใบ เอ๊ะต้องเอาเมล็ดมันออกด้วยนะคะ แล้วก็ ที่มันเป็นไม้ๆต่างๆ นี่นะคะ Memo ก็จะเอากระเทียมที่แกะแล้วนะคะ มาคั่วให้หอมๆค่ะ คั่วเสร็จแล้วนะคะ นี่หน้าตาที่ได้มาประมาณนี้ เราก็จะมาเอาแกะเปลือกออกค่ะทุกคน แกะเปลือกออกเสร็จแล้วก็จะไปตำกับน้ำพริก น้ำพริกดำที่คั่วเสร็จแล้วนะคะ คั่วด้วยเอตามด้วยกันมันก็จะทำให้แบบ มีความหอมอร่อยขึ้นด้วย หอมมากเลยค่ะ หอมมากๆเลย เราก็จะเอาใบตองหอมมาจีๆไฟนะคะทุกคน เพื่อเพิ่มความหอม อันนี้เอกลักษณ์ของพริกกะเหรี่ยงเลย จะได้กลิ่นใบตองหอม เราก็ตำน้ำพริกใส่กระเทียม กระเทียมที่เราคั่วเสร็จแล้วนะคะ ใส่ตะไคร้ด้วย ใส่เกลือ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็มันไม่บดอะโม นี่นะคะ มันก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้ Memo ก็ใส่อะไรนะ ใบตองหอมประมาณหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะใส่เพิ่มอยู่ แล้วก็ใส่ข่าด้วยนะคะ มาบุมาเยอะจะดำ ใส่ข่าด้วยนะคะนี่ อันนี้จะเป็นข่าที่เรา คั่วแห้งแล้วก็ตากแห้งด้วยนะคะ นี่ ใส่ใบตองหอม ก็คือใส่เน้นสมุนไพรทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ นี่นะคะ ใส่ไปหมดแล้ว เอาผสมกันก็จะเป็นสมุนไพร เป็นน้ำพริกดำสมุนไพรก็ว่าได้นะคะ อันนี้แม่โมจะทำแบบสองสูตร สูตรเผ็ดน้อยกับเผ็ดมากนะคะ แล้วก็ใส่ชูรสด้วยค่ะ ชูรสเมื่อกี้ใส่นิดหนึ่งแล้วเนาะเพิ่มนิดหนึ่ง เกลือเนี่ยอาจจะไม่ต้องใส่แล้วเพราะว่าใส่ตอนที่เราตำแล้วนะคะ นี่ นี่แหละค่ะทุกคนน้ำพริกดำกะเหรี่ยงที่ Memo ทำขาย ถ้าสำหรับพี่ๆคนไหนยังไม่เคยกินอยากลองกินก็สามารถสั่งได้หรือว่าถ้าใครสั่งแล้วนะคะชอบก็สามารถสั่งซื้อเพิ่มได้นะคะ ถ้าสมมติว่ามีคนสั่งเยอะ Memo ก็จะทำให้เรื่อยๆเลยค่ะ นี่ เป็นสมุนไพรที่เราปลูกเองแล้วก็ คือมันเน้นสมุนไพรค่ะเน้นทำเน้นของที่มันปลอดสารด้วยแล้วก็มีประโยชน์ด้วย ขิงข่าตะไคร้แล้วก็ ใบตองหอมนะคะทุกคนนี่แหละหน้าตาก็ประมาณนี้เลย นี่ให้ดูค่ะให้ดูใกล้ๆมาบัวดำ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลยหอมมากตอนนี้คือหอมสมุนไพรมากนะมูพาเตอร์หรอ นี่นะคะแล้วก็ผสมผสานกันแบบนี้เลยค่ะทุกคนมีขิงข่าตะไคร้ ใบตองหอมซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของน้ำพริกกะเหรี่ยงดำที่ Memo ทำเลยค่ะ จะหอมสมุนไพรเปิดมาปุ๊บก็คือได้กลิ่นสมุนไพรได้กลิ่นความหอมเลยนะคะแล้วทุกคนจะอยากจะรู้ว่ามันคือใส่อะไรบ้างอันนี้ Memo ถ่ายคลิปให้ดูเผื่อว่าสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเราใส่อะไรบ้างเนาะ นี่เลย ผสมเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะต้องทดลองชิมก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างขาดอะไรบ้างนะคะโดยการผสมน้ำโดยการทดลองแค่นิดเดียว <laughs> เดี๋ยวเผ็ด ใส่น้ำนิดนึงก็คือวิธีการกินของมันก็ต้องใส่น้ำนิดนึงเนี่ยแหละค่ะ นี่ ช้อนนัก ช้อนหน้าได้ดูมากเลยอะ นี่เวลากินก็ต้องผสมน้ำแบบนี้เนาะอันนี้ไม่มูผสมแค่นิดเดียว มันมาชูโรเจเดียวโมมาดอ
เนี่ย
แล้วก็เนี่ย
อืม
รู้สึกว่าต้องเพิ่มชูรสอีกนิดนึงค่ะ
ประมาณมาละ
หลังจากที่เราไปตำเสร็จแล้วผสมทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็จะมาแพ็คใส่กระปุกแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวให้คุณแม่เป็นคนใส่แล้วก็ หนูก็จะมาชั่งให้นะคะเราจะชั่งประมาณ ห้าร้อยกรัมค่ะ แต่แล้วเจม
อืม
ห้าร้อยกรัมนะคะ ห้าร้อยกรัมแบบยังไม่รวมฝา แล้วก็ยังไม่รวมกระปุก นี่
อืมอีโลนี่มาบอกว่า
แล้วก็เราจะใส่สติกเกอร์ โมบายสติกเกอร์ที่หมอ สติกเกอร์ Memo สาวกะเหรี่ยง
นี่มาเพื่อนเนี่ยอ๋อมาเราเดี๋ยวอันแต่ให้ตัวให้เสียก่อน เปิดว่าจะมีอ๋อ
แต่สมมติแต่ละเดี๋ยวช่วยมาได้เดี๋ยวว่ะ นี่ค่ะทุกคน เป็นแบบนี้นะคะน้ำพริกกะเหรี่ยงดำสุดสาวกะเหรี่ยงตาก